ความจริงนะครับของน้ำมันมะพร้าวกับการลดน้ำหนักนะครับ ก่อนไปฟังข้อมูลดีๆฝากกดติดตามกดหัวใจกันไว้นะครับและเพื่อนท่านใดที่มีคำถามปัญหาหรือไม่ plan ในการลดน้ำหนักด้วยปรุงเนี่ยพิมพ์สนใจเข้ามาในคอมเมนต์ไว้นะครับ ปัจจุบันนะครับคนที่ลดน้ำหนักนะครับมักจะนิยมนะครับซื้อน้ำมันมะพร้าวนะครับมากินกันประกอบกันไป ครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า จริงๆเนี่ยมันก็มีงานวิจัยทางคลินิกนะครับในประเทศบราซิลนะครับพบว่า น้ำมันมะพร้าวนะครับมันไม่ได้มีผลต่อการลดลงของน้ำหนักตัวโดยตรงนะครับ แต่สามารถช่วยเพิ่มไขมันดีที่ช่วยลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดให้กับผู้ที่กินเนี่ยได้นะครับ งานวิจัยในครั้งนี้นะบังเอิญนะครับเขาทดสอบกับคนในกลุ่มน้อยนะครับระยะเวลาที่สั้นๆดังนั้นนะครับในปัจจุบันเองนะครับก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่า น้ำมันมะพร้าวนะมันจะมีผลต่อการลดน้ำหนัก หรือผล กระทบต่อการลดระดับของไขมันที่มีโอกาสทำให้เกิด ความอ้วนได้มากสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ถ้าลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะมีแน่นะครับ นั้นในสรุปตอนนี้นะครับง่ายๆวิธีการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดในปัจจุบันก็คงหนีไม่พ้นการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับเพื่อนๆก็ใช้หลักพวกนี้ไปก่อนนะครับ